คือเมื่อเช้านะบังเอิญรับผิดชอบอาจารย์โตเนี่ยอาจารย์ดีมากๆเป็นครูเกษตรนะคะก็ได้มาปรึกษาในเรื่องของการวัดผลประเมินผล ก็ได้ให้คำแนะนำทีนี้อาจารย์คะ ครูเนี่ยภาระเราเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยแล้วนักเรียนเราก็เยอะใช่ไหมคะจะให้เรามานั่งประเมินนักเรียนเป็นรายบุคคลจริงๆนั้นนะคงจะยากเพราะฉะนั้น อาจารย์จะทำตัวนี้ให้ดูนิดนึงค่ะเอาข้างล่างก่อนตรงเนี้ย แบบบันทึกอาจารย์คะแบบบันทึกผลการปฏิบัติงานรายบุคคลน่ะ อาจารย์ให้นักเรียนของเราอ่ะบันทึกสมมุติว่า นักเรียนมีการทำงานกลุ่มหรือมีทำโครงงานใช่ไหมคะนักเรียนจะมีกระดาษแบบนี้คนละ1แผ่น แล้วการทำงานหรือทำโครงงานเนี่ยให้นักเรียนบันทึกเลยนะว่างานที่เขาทำเนี่ยเป็นมีภาระงานอะไรบ้างอาจจะเติมในช่องที่2ในภาระงานที่นักเรียนเนี่ยได้รับมอบหมายนักเรียนเขาทำในวันไหน ใช่ไหมคะแล้วให้เขาสะท้อนตรงนี้ไปทีเดียวแผ่นเดียวเลยค่ะอาจารย์ไม่ต้องไปให้เขามานั่งเขียนทีหลังแล้วก็มาดูทีหลังงานมันเยอะแยะไปหมดให้เขาบันทึกผลการทำงานในแต่ละวันเขาเลยค่ะอย่างสมมุติว่าของอาจารย์เกษตรอาจารย์เกษตรบอกว่าอาจารย์สอนให้เด็กเพาะเมล็ดพันธุ์แต่อาจารย์ไม่สามารถหรอกค่ะที่จะไปดูขณะเด็กมันไปปฏิบัติอยู่ในแปลงผักทุกวันแต่นักเรียนเขาจะมีเวลาไปดูแปลงผักเขาใช่ไหมคะอย่างเช่นวันที่2อย่างเงี้ยวันที่2พฤศจิกาเขามีหน้าที่ต้องรดน้ำ เขาก็ไปรดน้ำใช่ไหมคะปรากฏว่าเขาพบว่าตรงนี้ค่ะเขาสะท้อนความรู้สึกเขาพบว่าต้นไม้ของเขาเนี่ยเหี่ยวไปเล็กน้อย และตรวจสอบพบว่า วันหยุดเสาร์อาทิตย์เพื่อนวันศุกร์เพื่อนไม่ได้มารดน้ำไว้โอ้ยอย่างเงี้ยอาจารย์เด็กเขาสะท้อนอาจารย์จะรู้เลยว่าอ๋อวันศุกร์นะตามตารางแบบปฏิบัติงานมันเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาทำอะไรเพราะฉะนั้นอาจารย์จะรู้ด้วยผลการดำเนินงานแล้วก็รู้งานที่นักเรียนทำมันมีการพัฒนาการอย่างไร อาจจะทำแผ่นเดียวเลยนะคะอันนี้เป็นเรื่องของการบันทึกโดยที่คุณครูไม่ต้องไปลงมือทำแต่ครูเก็บข้อมูลจากนักเรียน ทีนี้ก็จะมีคำถามอีกพอดีกลุ่มของอาจารย์วรินทร์เนี่ยทราบว่าเมื่อวานน้องออกมาพูดเสร็จแล้วบังเอิญตัวเองออกไปข้างนอกแล้วกลับมาน้องในกลุ่มก็รายงานว่าอาจารย์วิทยากรคะกลุ่มเราโดนประเมินตรงนี้นะคะว่า เป้าหมายมีตั้งหลายข้อแต่ว่าเกณฑ์การประเมิน เครื่องมือที่ใช้การวัดประเมินมันไม่ออกใช่ไหมคะก็ คือมีปัญหาแล้วอาจารย์จะกลับไปคิดตลอดบังเอิญก็มาเจออาจารย์ในกลุ่มเดียวกันนี่แหละเนาะก็มาถามว่า เรื่องการเกษตรนะอาจารย์ ผมเนี่ย ให้ประเมินไว้ว่าข้อประเมินคุณลักษณะใฝ่เรียนรู้แล้วก็นักเรียนของเรามีความซื่อสัตย์มีความมุ่งมั่นในการทำงานมีอุปนิสัยพอเพียงถ้าพูดแบบนี้มันไม่รู้ค่ะว่าใฝ่เรียนรู้เราจะประเมินอย่างไรเมื่อกี้ก็เลยคิดข้อกระทงเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะคะอาจารย์อาจารย์อาจจะไปคิดเพิ่มเติมตามภาระงานและธรรมชาติวิชาของอาจารย์นะคะ อย่างเช่นเขาบอกว่าใฝ่เรียนรู้อาจารย์ดูข้อกระทงข้อแรก นักเรียนศึกษาเอกสารความรู้ทำไมศึกษาถ้าเราพูดแบบนี้ไม่ใช่หมายความว่าคุณครูสอนแล้วมาถึงก็แจกไปความรู้ให้นักเรียนอ่านไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เนื่องจากอาจารย์ท่านนี้ท่านได้สอนและสาธิตในเรื่องของการเพาะปลูกแล้วเขาต้องให้นักเรียนดูรูปภาพประกอบและเมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการ ซึมลึกหรือเพื่อเป็นการที่เข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องของเนื้อหาวิชานั้นอาจารย์ก็จะมีเวลาให้เด็กทบทวนนิดนึงขณะที่เด็กเขาอ่านนะคะอาจารย์สังเกตเขาได้เด็กคนนี้เขาอ่านเนื้อเรื่องโดยตลอดใช่ไหมเรามาดูตรงนี้หาเกณฑ์ถ้าเขาอ่านเนื้อเรื่องอาจารย์จะเห็นว่าคะแนน3หรือมากถ้าเขาอ่านเนื้อเรื่องโดยตลอดด้วยตนเองจนจบแล้วเลยอาจารย์สังเกตได้เด็กคนนี้อาจารย์ก็ให้3แต่เด็กอีกคนนึงอ่าน แล้วก็หันไปคุยกับเพื่อนนะไอ้เธอนี่นะอาจารย์วันนี้แต่งตัวนี่นะอาจารย์คนนี้อย่างนี้แป๊บเดียว แล้วเขาก็มีสติเขาก็กลับมาอ่านอย่างนี้อาจารย์อาจจะบอกว่าอันนี้ฝ่ายเรียนรู้อาจารย์ก็ให้เขา2แต่เด็กอีกคนนึงอาจารย์บอกให้ศึกษาความรู้เพิ่มเติมเพื่อเป็นการตอบเน้นย้ำความเข้าใจหรือเน้นย้ำความรู้เขาไม่อ่านนะอาจารย์เขาไม่อ่านอาจารย์หรือเพื่อนก็บอกอาจารย์ให้อ่านทบทวนไง หรือนักเรียนอาจารย์กระตุ้นให้เด็กอ่านอย่างนี้อาจารย์อาจจะให้1แต่เราคงไม่ใจร้ายนะคะให้0ไม่ได้ค่ะยังไงอาจารย์ต้องบังคับยังไงก็ต้องให้อ่านเพราะเรามีแผนว่าให้เรียนอ่านทบทวนอาจารย์อย่าทิ้งเด็กพวกนี้เพราะฉะนั้นเด่นว่าเราจะไม่ให้0นะคะใฝ่เรียนรู้อีกอันหนึ่งที่อาจารย์อาจจะตั้งข้อกระทงเช่นอาจารย์มีการนำเข้าสู่บทเรียนหรืออาจารย์ซักถามเด็กคนนี้ยกมือถามยกมือเป็นวัฒนธรรมในการเรียนอย่างนึงนะคะเด็กคนนี้ยกมือถามหรือเด็กคนนี้เราพูดอะไรเขาตอบสม่ำเสมอตอบตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะความถี่ในการตอบเราเรียกว่าทำอย่างต่อเนื่องอาจารย์ไม่จำเป็นทีกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งอาจารย์เด็กของเราจะกี่คนนะอันนี้3 ครั้ง4 ครั้งไม่ได้มองในภาพรวมว่าเด็กคนนี้ให้ความร่วมมือต่อปัญหากับเราตลอดเวลานะอาจารย์ก็ให้3คะ แนน อันนี้นานๆครั้ง เด็กบางคนไม่ตอบคำถามเลยอาจารย์ใช้วิธีถามยิงไปที่ตัวเขาโดยตรงอาจารย์ก็ให้1คะแนนเราก็ให้นิยามเราก็ให้ข้อความให้ความหมายว่าถูกกระตุ้นให้ทำ อาจารย์ต้องให้เกณฑ์แล้วบอกเกณฑ์ให้ชัดเจนว่าให้3คะแนนหรือให้มากให้ปานกลางเนี่ยให้ด้วยมีเกณฑ์อะไร เพราะคำว่าเกณฑ์เนี่ยนะอาจารย์อธิบายเข้าใจว่าคำว่าเกณฑ์ที่เราใช้ร่วมกันในระดับเดียวกันน่ะเป็นข้อตกลงเดียวกันใครมาหยิบแผ่นนี้ใครมาสอนเด็กห้องนี้เรื่องนี้เขาก็จะให้คะแนนตรงกันหมดนะคะอาจารย์เกณฑ์มันเป็นตัวบังคับว่านักเรียนในระดับของเราอาจารย์วรินทร์อาจารย์ประทีป อาจารย์ใครก็ตามที่มาสอนแล้วให้วัดและประเมินผลเด็กได้อย่างยุติธรรมและใกล้เคียงตามความเป็นจริงเพราะเรามีเกณฑ์ร่วมกันนะตัวอย่างของความซื่อสัตย์ข้อกระทงอย่างเช่นอาจารย์ให้เด็กทำงานเป็นกลุ่มใช่ไหมคะ การทำงานเนี่ยนักเรียนเขาทำงานตามที่ได้รับมอบหมายจากกลุ่ม แล้วรู้ได้ไงก็เมื่อกี้ไงฮะแบบบันทึกการทำงานของนักเรียนเป็นรายบุคคลเนี่ยอาจารย์อาจจะไปดูจากตรงนั้นก็ได้ถ้าเด็กคนนี้เขาทำงานเป็นกลุ่มโดยเขาบันทึกการทำงานหรือถ้าไม่อย่างนั้นอาจารย์ก็ใช้สังเกตทุกครั้งที่เด็กร่วมกลุ่มเด็กคนนี้มีการทำงานร่วมกับกลุ่ม ไปในหัวข้อเมื่อกี้อย่าลืมตรงนี้นะคะทำอย่างต่อเนื่องด้วยตนเองอาจารย์ก็ให้3หรือว่าทำเป็นระยะหรือว่าเพื่อนต้องบอกว่าช่วยกันทำหน่อยอย่างเงี้ยนะคะและข้อ2ความซื่อสัตย์คำว่าทำงานด้วยตนเองหมายถึงการปฏิบัติงานการไปลงปลูกผักการปฏิบัติงานที่เป็นงานหยิบจับต้องหรืออย่างเงี้ยฮะอันเนี้ยอาจารย์ก็ไปให้เกณฑ์ตามนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันสุดท้ายความซื่อสัตย์การบันทึกผลตามความเป็นจริง ก็หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นการสะท้อนความรู้สึกหรือการทำใบงาน หรือการทำแบบฝึกหัดฝึกทักษะถ้าเขาทำด้วยตนเองด้วยความเป็นจริงด้วยตัวเองอาจารย์เห็นทุกครั้งอาจารย์ก็ให้เกณฑ์ไปตามที่เราตกลงกัน นะคะ ก็ให้ความมุ่งมั่นในการทำงานมันเป็นคำที่มันนึกตีความออกมายากอาจารย์มาช่วยกันคิดในระดับเดียวกันที่สอนวิชาเดียวกันว่าคำว่ามุ่งมั่นในการทำงานเราเอาอะไรกันทีนี่ก็มาปรึกษากับอาจารย์ประทีปเราก็ได้มาอันที่หนึ่ง ถ้านักเรียนมีปัญหาเขาพยายามแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเองอาจารย์ก็สังเกตขณะทำงานว่าโอ้เด็กคนนี้เขาพยายามคิดแล้วอย่างเงี้ย คือถ้าอาจารย์ไม่ให้คะแนนอาจารย์ก็ให้หัวหน้ากลุ่มให้คะแนนก็ได้ หรืออาจารย์อาจจะให้ตัวนักเรียนเองให้คะแนนก็ได้เพราะฉะนั้นการให้คะแนนถ้าเรามีเกณฑ์ที่แน่นอนแล้วไม่ว่าจะเป็นครูเป็นนักเรียนด้วยกันหรือเป็นเพื่อนอะไรหรือตัวเองต้องให้คะแนนเป็นอันเดียวกันนะคะ ที่สองถามว่างานทุกชิ้นที่เด็กทำ มีการส่งงานเป็นระยะระยะตามเวลาที่กำหนดหรือไม่ถ้าเด็กคนนี้ส่งงานทุกครั้งตามระยะเวลาที่กำหนดอาจารย์ก็ให้3คะแนนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีผลการปฏิบัติงานหมายถึงว่าการทำงานที่เป็นงานประดิษฐ์หรืองานที่ต้องปฏิบัตินะคะผลงานมันออกมาเป็นระยะไหมอาจารย์รู้ว่าถ้าเด็กเพาะปลูกในช่วงนี้ต้นมันจะเจริญแค่ไหนแค่ไหนแค่ไหนอาจารย์น่าจะรู้หรือการประดิษฐ์ผลงานอยู่ในช่วงไหนดูการดูงานของเขาเนี่ยมันต่อเนื่องไหมนะคะ ส่วนอันสุดท้ายคำว่าอุปนิสัยพอเพียง อาจารย์ยังบอกว่ามีคำถามเยอะแยะไปหมดเลยอุปนิสัยพอเพียงคืออะไรเอาเป็นว่าอุปนิสัยพอเพียงเนี่ยนะอาจารย์ ขึ้นอยู่กับลักษณะและธรรมชาติวิชากิจกรรมงานของอาจารย์ที่ทำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ต้องตระหนักนิดนึงนะคะว่า งานที่อาจารย์จะบอกว่าอุปนิสัยพอเพียงจริงๆเรามาวิเคราะห์กันจริงรากฐานที่แท้จริงนั้นมาจากการคิดค่ะ คิดก่อนที่จะทำไม่ว่าอาจารย์จะบอกว่าอุปนิสัยเด็กมีความรับผิดชอบเขาก็ต้องคิดก่อนว่าถ้าเขาทำงานผิดพลาดหรือไม่ตรงเวลาขาดความรับผิดชอบเขาก็จะมีงานนั้นมีผลเสียแสดงว่าเขาคิดแล้วเห็นดูเห็นดีด้วยเขาจึงมีความรับผิดชอบอย่างนี้ค่ะเรามาตีความคำว่าอุปนิสัยพอเพียงเอาค้นจริงๆรากฐานมาจากการคิดเพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็จะมีแนะนำนิดนึงนะคะว่าอันที่หนึ่ง นักเรียนมีการปรึกษาร่วมกันภายในกลุ่มไหมพออาจารย์ให้งานปั๊บกลุ่มมาคุยกันละเขาคุยกันเวลาเราให้งานกลุ่มนี้เขา enjoy กันเลยคุยกันทุกคนเลยคุยอย่างต่อเนื่องอาจารย์ก็ให้3คะแนนนะและกลุ่มนี้พอให้บางครั้งก็นิ่งเราก็ต้องเตือนให้เขาปรึกษากันหรือบางครั้งเราก็ต้องกระตุกอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อาจารย์ก็ให้2คะแนน แต่ถ้าพอให้ทำงานปั๊บก็นั่งเฉยอาจารย์ก็บอกเอาเธอปรึกษากันสิอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ให้1คะแนนนะแล้วก็ในขณะที่เขาปฏิบัติภารกิจในกลุ่มอาจารย์ก็ดูว่านักเรียนในกลุ่มของอาจารย์กลุ่มนี้เขามีการร่วมแสดงความคิดเห็นกันไหมถูกไหมฮะการแสดงความคิดเห็นนั่นคือการแสดงความรู้สึกของแต่ละคนที่ให้ แสดงความคิดเห็นออกมาอันนั้นคือการคิดก่อนที่เขาจะทำงาน และในท้ายที่สุดอาจารย์จะดูหลักฐานก็คือว่าเขามีการวางแผนการทำงานหรือไม่ใช่ไหมฮะอันนี้มันเป็นหลักฐานซึ่งอาจารย์วรินทร์ก็ทำข้างล่างที่ให้อาจารย์ดูแล้วนี่ไง แบบบันทึกนี่แหละเขามีการ วางแผนการทำงานที่อาจารย์ออกมาเป็นรูปเป็นเล่มอันนั้นมันเป็นการทำงานเป็นกลุ่มแต่การวางแผนการปฏิบัติงานเป็นรายบุคคลก็คืออาจารย์ให้เขาบันทึกเหมือนกับบันทึกงานที่อาจารย์ทำค่ะก็ตรงนี้ก็จะเสนอแนะนิดเป็นเพียงเล็กน้อยข้อกระทงที่อาจารย์วัดในเรื่องของคุณลักษณะของผู้เรียนนะคะส่วนจะตายตัวหรือไม่นั้น ไม่มีข้อบังคับอะค่ะอาจารย์ การทำงานนั้นบอกเลยว่าไม่มีผิดและไม่มีถูกขึ้นอยู่กับตัวอาจารย์ต้องการจะให้เด็กเดินไปทิศทางไหนค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์วารินอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างสั้นๆนะครับแล้วก็อาจจะเป็นช่วงรีบเร่งที่เรารีบสรุปให้ท่านเพื่อตอบคำถามนะครับของผมมีคำถามหนึ่งว่าทำแผนไปแล้วไม่รู้ไปสอนแล้วมันจะเกิดผลตามแผนหรือไม่ อันนี้คงตอบไม่ได้ คำว่าตอบไม่ได้คือว่าบริบทของครูต่างกันแผนฉบับเดียวกันคนหนึ่งสอนได้ผลอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งถือไปสอนได้ผลอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าครูใช้วิธีการต่างกันเด็กต่างกลุ่มกันต่างสถานะต่างเวลาเพราะนั้นบอกว่าได้ผลหรือไม่ต้องเอาไปสอน พอไปสอนแล้วก็ต้องบันทึกหลังสอนบันทึกหลังสอนนี่แหละมันจะนำไปสู่การปรับปรุงพัฒนาแผนเพราะบันทึกหลังสอนมันต้องบอกว่าเด็กมันบรรลุตามวัตถุประสงค์ไหมมันเกิด KPA ไหมมันเกิดเจตคติไหม มันเกิดอุปนิสัยไหมแล้วไม่เกิดมันไม่เกิดตรงไหนวิเคราะห์ไม่ได้วิเคราะห์หลักปรัชญาไม่ได้แล้วก็ไปแก้ตรงกิจกรรมให้เด็ก วิเคราะห์ปรัชญาโดยทำที่เรื่องใกล้ตัว วิเคราะห์เรื่องใกล้ตัวอย่าไปเรื่องไกลตัวครับมันนึกไม่ออกเอาเรื่องใกล้ตัวที่มันจับมันทำอยู่ทุกวันเนี่ยลองวิเคราะห์สามห่วงสองเงื่อนกับการขี่จักรยานมาเรียนซินะครับหรือปัญหามันอยู่ที่ เด็กพอวัดแล้วเด็กมัน ไม่เกิดตัว attitude ตัวเจตคติแสดงว่าเราต้องไปเพิ่มกิจกรรมเจตคติเพราะนั้นบอกว่าแผนที่มีหรือที่ทำหรือที่จะไปทำในอนาคตเนี่ยไม่มั่นใจว่ามันทำแล้วมันสอนได้ผลไหม ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
ไม่ใช่อาจารย์ประทีปคะขอเรียนผอนี่เราได้เคยชินนะคะคือแผนอาจารย์อย่าไปยึดนะคะว่าแผนการสอนอาจารย์เข้าไปปั๊บฉันจะต้องดำเนินการสอนอย่างที่เขียนเป๊ะทุกตัวอักษรมันไม่ใช่ค่ะแผนการสอนนั้นเป็นกรอบที่ให้อาจารย์ดำเนินภารกิจหรือกิจกรรมให้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้
ต้องเอาไปสอน นะครับ
อาจารย์อาจจะเปลี่ยนคำพูดอาจจะเปลี่ยนกิจกรรมอาจจะ ปรับเปลี่ยนตัวอย่างมันแล้วแต่ภาวะของผู้เรียนและแต่เหตุการณ์ปัจจุบันณตรงนั้นนะคะไม่ใช่ว่าแผนการสอนเขียนแล้วฉันต้องสอนตามอันนี้เป๊ะมันไม่ใช่อ่ะมันเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะว่าที่เราจะต้องสอนตามที่อาจารย์กำหนดไว้ในแผนไม่งั้นอาจารย์จะสอนเด็กไม่ทันเวลาและไม่เกิดคุณสมบัติตามที่อาจารย์ต้องการแต่ถามปรับเปลี่ยนได้ไหมได้และแผนจะสมบูรณ์ได้นะอาจารย์วันนี้เราสอนมันไม่ได้ตามนี้ไม่เป็นไรอาจารย์อย่าท้อใจอาจารย์มาบันทึกแล้วอาจารย์ลองปรับแผนของตัวเองเนี่ยอาจารย์เชื่อไหมคะว่าเวลาตรวจแผนการสอนเนี่ยแผนการสอนที่ดีเลิศออกมาแล้วพิมพ์สวยหรูเนี่ยอาจารย์บัณฑิตไม่ได้ชอบใจเลยแต่แผนการสอนที่มีการขีดตรงนี้เติมตรงนั้นโอ้ตรงนี้อยากได้ค่ะนั่นแสดงว่าอาจารย์ไปสอนแล้วอาจารย์ขีดอาจารย์โน้ตอาจารย์ตรงนี้แผนนี่คือกระดาษของเรา อาจารย์ขีดไปเหอะเขียนไปเหอะแล้วในท้ายสุดค่อยๆปรับแผนอาจารย์ก็จะมีความสมบูรณ์เหมาะกับอาจารย์แผนของเราเหมาะกับเราไม่ใช่ไปเหมาะกับคนอื่นแต่ถ้าแผนการสอนของเราดีแล้วเราก็อยากจะเผยแพร่ให้เพื่อนเราลองไปสอนสิมันก็เป็นการอะไรนะ save เพื่อนเราได้ในอันหนึ่งว่าอันนี้ฉันคิดแล้วดีนะคือลองไปคิดอันอื่นอย่างเงี้ย
ครับขอบคุณมากคืออาจารย์วรินทร์ตอบให้เสร็จแล้วอาจารย์วรินทร์บอกว่าแผนที่เราจะเอาไปพัฒนาได้คือแผนที่ขีดนะครับเมื่อวานที่กลุ่มก็เหมือนกันบอกว่าแผนดีๆหนึ่งแผนใช้ได้3 ปีปีแรกใช้ที่พิมพ์มาปีที่2แก้ด้วยตัวน้ำเงินปีที่3แก้ด้วยตัวสีแดงปีที่4เอาสีแดงสีน้ำเงินไปปรับใหม่ครับเพราะฉะนั้นแผนหนึ่งทำดีๆหนึ่งครั้งใช้ได้3 ปีเป็นอย่างน้อยแต่เราบางคนใช้มาตลอดชีวิตเลยครับ เพียงแต่เปลี่ยนปกก็ใช้ได้ตลอดนะครับเชิญคนต่อไปครับ